สบายใจยัง
สวยมากสวยมากคุณชี่ ดูหน้าหนูก่อน
เน่หัวเราะแรงมาก เอาเลย
พี่ถึงพี่พิมพ์จัง พี่พิมพ์นี่ อะไร มองไม่เห็นต้องยิ้มดิ พี่น้องบอกว่ายิ้มทำไมมองไม่เห็น
มา
จิกจิกอันนี้จิกจิก เอาอีกสิ คนเดียว จิกจิกก่อนจิกจิกจิกก่อนจิกก่อนไม่ใช่อย่างนั้น
หนึ่งสองสาม
สวยค่ะ นะเราต้องเหมือนเดิม ไหนไหนไหน ไหน น้
ผมเริ่มแตกระแหงแล้ว
หันซ้ายหันซ้าย
ผมแบบว่าเข้าไปโกยแบมแบมปอยเก็บปอยมันขึ้นไปได้ไหม
ปอยค่ะ ปอยติชดาค่ะ
<laughs> ปอยลงมาแล้ว
ปอยติชดาของฉัน
อ่ะ
เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยมันก็
ครับ
เอียงด้านสวยเอียงด้านสวยลูก
มาได้
ได้แหละได้ยังได้ ขององค์แม่ปอยติชดาจงลง
มา
มา
หนึ่งสองสาม
มาเอเจลเบบี้มา
หนึ่งสองสาม
ก็น้ำเหมือนเดิม
หน้าน้ำก็เหมือนเดิม
พี่แม่ น้ำ
พี่เนทก็มาฟังเลย ให้เขาเขียนชื่อว่าอะไร เขาคิดว่าเราแบบมา
ดีด็อก แม่ค่ะให้สวยๆนะ
สวยสิคะ
พี่เน็ตพยายามเอาไว้ใกล้ๆหน้าหน่อยเนี่ย
สวย
ได้
ถามลบทิ้งไปเลยนั่นน่ะ
<laughs> อะไรออกจะสวยงาม
ไม่ สวย
เออเห็นไหม
แล้วขำทำไมอ่ะ
เอาก็ขำไว้เออก็ดูดี
ไม่ใช่
ให้ร้องไห้เหรอ <laughs> น่ารักดี เอาสวยๆค่ะลูก
ได้ต้องเอียงเอียง
หันหลังสิคะ
หน้าหนูก็เหมือนเดิม
เออก็บาง
ไหนอีกรูปดิ
ปรับผิด
หัวมันเทไปข้างหนึ่ง
คมได้บอกเลยนะ
ไม่ได้การละต้องรีบไปเปลี่ยนชุดละ
โอ้
เห็นแต่นม
เอาคู่สิคู่สิเธอ
คู่เหรอ
อยากได้คู่
มาใน inbox ได้ไหม มาทักมาใน inbox
ขอดู จะได้ยิน หนูว่าวันนี้ขาวมากอ่ะ
อะไร อะไรขาวมากผมเธอยุ่งมากเวลาโดนลมเนี่ย
เขาแต่ง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอกขาว
สับ <laughs>
เขาแต่งหน้าให้ขาวแล้วเขาก็ทาตัวให้ขาว
ต้องโดนแฟดจะรู้ว่าเทาหรือเปล่า เทาเหรอ
แต่วันนี้ขาวมากขาวแบบหนูยังว่ามันขาวไปเลยอะ
เหลือแล้วแอคที่ไป
สวยเนี่ยสายสวยหา
ต้องซูมเอา
จริง
เออ
เราไม่ได้ของฝากเลย
กล้องเลย
เนี่ยของฝาก ให้ขนาดนี้ให้ต้องกล่องของพี่พิมพ์ เอาคืนเอาคืน
อะไรยังงง
ไม่รถใหม่อ่ะใช่เอามาเดี๋ยวที่บ้านเลย
หมดละ
เป็นเหล้าไหม
ไม่มันเป็นรถพีช
เอออะไร
ใช่เหรอ
แต่เขาจะเรียกสัมภาษณ์ไม่ใช่หรือ
ก็ไม่ไกลแต่ว่าถ้าไปก็ไกลแต่เที่ยง
จะได้เต็มตัว หรือคุณยืนได้ไหม
ไปหาเอาเมื่อกี้สิ
ก็ถ้ามาทางไปอ่ะก็มีเต็มตัว รักนะ
เอาที่
เป็นไรอ่ะ
ฉันต้องพูด
น้ำดูผม
เอาลืมหรอกอะไรปะ
แม่ฝากมาเนี่ยต้องกล้องนี้เลย ไหวกันอยู่ไหมไหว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 
ดีค่ะ
ไหว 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 นึกว่าอะไร
วันนี้เป็นฟอยตีนะ ตีหัวแตกอ่ะ
ตายแล้วตกใจ
ผู้ถ่ายเผลอสวย
ลายของแท้เหรอ
ว่าเดี๋ยวเอาใหม่
Now this is my student.
เจอป่าเลยที่เจอป่า นี่เหมือนเด็กมาขอเลย
สวยสวย ต้องขายแหวน
Yes.
เออ
In a casual way.
ไหนเอาใหม่
เอาพอก่อนโอเค มี grand open Thai drama.
อ้วน
อ้าว
ไม่เคย
ด่าฉันทำไม อะไรทุกคนสลับแตะมือกัน
เขาบอกว่า ปังค่ะปังปัง ไม่มีจริงนะ มีข่าว มีข่าว ใจเจียน มีวน
จะได้เต็มตัว
บาย
วันนี้คุณจะได้ถ่าย จะได้เต็มตัวค่ะ ธรรมชาติไหมคนเยอะ คนเยอะเอา เข้าวัดไม่ละคนน้อย เราเล่นโอ้ ลาลา อดเลย ขอร้อง เอาไปขายหรือเปล่า ขอร้อง
ต้องถ่ายรอบแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเบอร์หน้าเบอร์หน้า
จะเป็นรูปที่ดีที่สุดโอ้โหน่ากลัวมาก
มันต้องชัดหลังไหมล่ะพูด
เอาเขาบอกเบอร์หน้า เบอร์ไม่ผิด
เบลอหน้าแปลว่าข้างหน้าเบลอ
เอาใหม่ ไม่ตั้งยังไงมันแค่โฟกัสให้มันถูกอันมา มา
ยังไงอ่ะ ต้องโฟกัสข้างหลังไหม
โฟกัสข้างหลัง
ถ่ายให้ชัดยังยากเลยมาโฟกัสหน้าหลัง
ใช่เอาอย่างที่เอ็มทำมันผิดตลอด
อะไร
ถ้าแทบเจ็บตัว
ดีไป
เจ็บตัว
เกิดเมื่อไหร่ แล้วก็หลบทางไหนดีนะ
ไม่ต้องหลบเลย
สายนี้ดาว ไม่
พี่เจนก็ขอให้สมหวัง
จะฟ้อง
นี่ร้องเพลงเข้ามาอยากให้อ่าน ไม่คู่แล้วอ่ะ เอมเป็นสาวอะไรคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้หญิงเลยบอกเป็นผู้หญิง
เรา
เป็นผู้หญิง
Sorry นะครับ
ครับผม น้ำแกน
ปล่อย
ยกขาไปเลย
พี่ติต้องสัมภาษณ์จะไปไหน
พี่ปอย พี่ปอยนั่งระวังอยู่ เดี๋ยวนะเอวจะหัก
ขอร้อง
ก็มีนะบอกว่าเข้ามาไม่น้ำอะไรไปบอกแล้วนะบอกตอนนี้
ปิดพุงนะไม่ได้ปิด
พี่ปอยหน่อยไม่ได้
ปิดทุกอย่าง
ปิดพี่ปอยหน่อย ไม่ได้ตอน
ใครโทรมา
ขอร้อง
รู้จักเบอร์
โอ้ยติดคลิปไว้
ใช่
มันตกใช่ไหมใช่ไหม แกได้แกเล่นแล้วแกจามหรือเปล่า
ไม่รู้ใครไม่รู้ ไม่เขาคือเบอร์นี้หรือเปล่า
ลืม
ไม่แต่คนที่โทรหาเรา
สีมาเนส เดี๋ยวเปลี่ยนจอเลยนะ ขอร้อง เราจะนั่งแล้วนะ อ่ะ3,000 3,000ได้อะ แต่จอแตกจริงหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้ทำไมมันกินเนื้อไปโอ้3,000ถ้าไม่ใช่ศูนย์นะ
ไม่ถึงหรอก
3,000 กว่าบาท ถ้าศูนย์นะ8,000
อีกนิดนึงคงจะใช้ซัมซุง
ถ้าเข้าศูนย์เออมันเป็นศูนย์
ไม่ถึงข้างในมั้ง
ผิวๆพี่
อืม
แล้วไปทำยังไง
นี่มันแค่กระจกเนี่ยไม่เป็นไรมั้ง
วันนี้เหมือนจะอ้วนนะอ้วนไหม
ไม่อ้วน
ทำไมในรูปดูอ้วนๆอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นสีแดงเปล่า
เปลี่ยนเลยไหม
เพราะว่าขาวปะมันเลยเหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ
อ๋อโกแก่อะไรอย่างนี้
เปลี่ยนหกเฉย
ไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วน
เนี่ยตัวจริงดูเมื่อวานผอมมากเดี๋ยวเอารูปตะวัน
เธออ้วนเป็นวันๆหรือเปล่า ไม่รู้
เกสไปใช้ซัมซุงฮีโร่
อืม
ซัมซุงฮีโร่ขอเป็นกำลังใจให้
เพราะว่าเลนส์กล้องหรือเปล่า
เลนมัน
เลนส์กล้อง
กว้าง
เวชี
จริงๆเลนมัน
จริงๆอันนี้มันคือตัวจริงใช่ไหม
ใส่เต็มตัวมันก็ดูผอม
ลุงงี้นะไม่แต่งหน้าดีกว่ามาอย่างเงี้ย
แต่เขา
บ้าโบไม่แต่งหน้าบ้าโบหรือเปล่า
มา
เมื่อไหร่จะได้เต็มตัวเนี่ย พอลอง
นี่ไงเอาไปสิเต็มตัว เอาไหม
แต่งหน้าด้วย
นี่ก็แต่งนะ
โอ้
เขาเรียกว่าธรรมชาติ
จริงๆสวยแล้วนะธรรมชาติเท่านั้นนะ
เนาะ วันนี้ เป็นคนที่ไม่ต้องแต่งหน้าเองเพราะว่าเกิดมาสวย
เนี่ยหน้าจริงประมาณเนี้ย
ใคร รู้จักลีบ้าง
ระวัง
ลีตาปือตลอดเวลาช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่
เตะต่อ
ใช่ไหมที่แบบหนูได้หนูตาอย่างเงี้ย
ไม่เฮม
อยู่ปะ
ค่ะ
เอามาหน่อย
หัวพี่เฮม
อะไรหรอ
สาวเนี่ย
นกที่ว่างเปล่านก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 
พอ
ไม่มีอารมณ์มาช้า ไปทำอะไรทำไมมาช้าบอกก่อน
ทำธุระ
นั่นแหละไม่ต้องได้ถ่ายเลย
ไม่ม
อะไรบอกไปีทำอะไร
ฮะไปทำธุระจริง
ฮะ ไปทำอะไร
ๆมา ไปทำธุระ
แม่ไม่ให้ออกจากบ้านนี่
<laughs> มาแล้วไม่ลากลางวันน่ะ
ฮะ
<coughs>
หนูหิวก่อนพี่ปุ้มจะเลี้ยงอะไร
ฮะ อะไรอะไร ขอร้อง
ไอเมย์มากับผู้ชายเหรอ นี่เมื่อไหร่จะได้เล่นละครอีกเนี่ย ดูหนีไปเล่นช่องสามตลอดไปเลยอุ้ยผู้จำเหมือนได้ผู้จำเหมือนปัญญา
ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเดือนไหนเดือนไหนบ้างเนี่ย ที่ทำมาให้ยินดี
แย่อะ
พี่แว่นแกะ
มาแกะให้มา
ทำไมชอบอะไรอย่างนี้วะน่ากลัวที่สุด
ไม่ทำตลก
น่ากลัวมึงเชียฮัลโหลไอ้แถวนั้นไอ้ลีอยู่แถวนั้นปะ กะลีลี่อยู่แถวนั้นปะ
สาธิดาก็ยัง
เออถามหน่อยว่าเปลี่ยนจอ iPhone 6 เท่าไหร่อ่ะ6พัท
เลยอะค่ะ
อ่า
แล้วพี่แว่น
เอ็มถามเอ็มถาม
เนทให้ตังค์เกิน
ฮัลโหล
ให้เกิน
ของศูนย์แท้นะ
แถมใจ
แท้ไหมหรือว่ายังไง
เจ๊ปะล่ะ
อืม เออ
ไม่เป็นไรเลย
มีฟิล์มมีฟิล์ม
เอากระจกไหมมีกระจกอยู่
มีกระจกนะ เนท เนทพี่วันมีกระจก
นิมนต์ ทิ้งไปยัง เอา ขอบคุณค่ะ แสงหมดแล้ว
รูปใคร
คนลากเนทเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะ ส่งทีเดียว
ไม่เป็นไรส่งได้
เออฉันจะเอาเนทเข้าไปในกลุ่มอีก
ไม่เอา เออตอนนี้8 ล้านแล้วมันไม่ใช่ปิดไม่ไหวไม่ไหว
พอหนูรู้แล้วหนูหน้าบาน ใช่ไหม
อ๋อเอียนี้
ก็เลยดูอ้วน
เอียนี้มีเป็นล้านอ่ะ ดึงเข้ามา
ๆอ้วนๆอ่ะ แต่ก็ว่าก็ไม่อ้วนนะทำไมดูอ้วนวะ พิซซ่า1 บาท
หิวเหรอ
ก่อนจะ1 บาทอ่ะ ตอนนี้ต้องจ่าย
เงื่อนไขบานอะ
ค่าให้มันออกก่อนไม่ให้เอาเข้า
มันก็ต้องมีเงื่อนไขอยู่มันแค่1 บาท
เขาบอกว่าวันเดียวที่คุณจะสามารถสั่งพิซซ่าฮัทได้ในราคา1 บาทโปรเด็ดใครอยากกินปูเสือรอเลยที่ Facebook มีที่ปูเสือด้วยเหรอ
แสนคนแจกสักคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทำไมล่ะเขาก็ปูเสือ เป็นคำศัพท์เขาไหมล่ะ
ได้กินของ
ต้องปูเสือจริงด้วยเหรอ
ยิ่งหรอกอยากกินก็ไม่ได้กิน
สวยสิ
เอ้าเป็นก็สิ เป็นไม่ติดเหรอ
ไม่ปีย่าเป็นไก่เหรอ เกิดปีไก่ เกี่ยวกันปะวะ
ก็ค่ะ
วันนี้เวลา เมาได้มา
เอามาติดก่อน
EP เหรอ
ไม่เต็มจอน่าจะดีกว่าเต็ม
กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป
อี แฟนมิตรเลย
โอ้ย
เรา
แต่พี่กินตัดผมตรงนี้ดีนะ
เมื่อย เมื่อย ได้หรอก ฮะ ได้หรอก ชอบอยู่ ไปแล้วเข้าฟิต
เปลี่ยนชุดได้ไหมอ่ะ
ไม่ไหวใช่ไหม
เดือดมาก
อะไรนะนมเปรี้ยว
แปลกทีกันเนี่ย
อะไรนะนมเปรี้ยวอ๋อนมเปรี้ยว
แรกตาซี
เมื่อวานนะที่ไป fitting มา
หายแล้วเนี่ย
ใส่ได้
หายแล้ว
เป็นแบบนี้แล้วกัน
หลายก็ให้กินก่อน